วันนี้นะจ๊ะกับภาพยนตร์ของเซ้นต์ศุภพงษ์อยากตายอย่าตายคาเฟ่นั่นเองนี่โห ซุ้มนะครับแฟนคลับเจ้า minger นะครับ มาทำให้พี่เซ้นต์วันนี้โห อลังการงานสร้างมากนี่ Congratulations เซ้นต์นะครับโห หล่อมาก คุณเซ้นต์สุบหล่อมาก นี่บรรยากาศนะครับ นี่ กำลังใจช่อดอกไม้ที่นำมามอบให้กับ พี่เซ้นต์ในวันนี้ของเราเปิดตัวภาพยนตร์นะครับโห แฟนคลับให้กำลังใจแบบหนาแน่นมาก นี่บรรยากาศนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชม ตอนเปิดตัว ที่มีพี่เซ้นต์ มีคุณบาสแล้วก็มี ดุลด้วย ตรงนี้ให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับ อลังการงานสร้างมาก